สวัสดีครับ อยู่กับ Gai Ga Gaming นะครับ วันนี้เราจะมา Patch Rundown เกม Teamfight Tactics Patch สิบจุดเก้า นะครับ เรามาดู โอ้โห ทำไมมันปรับเยอะจังอะอ๋อ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่า อันนี้สนามใหม่ อันนี้ของ Odyssey Jinx อันนี้ Odyssey Yasuo อันนี้ Odyssey Malphite มีลูกโป่งด้วยดูบันเทิงดีนะของ Malphite ระบบปรับอัตรา drop แชมเปี้ยนนะครับ เลเวลสาม จากตัวหนึ่งบาท เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวสองบาท สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวหนึ่งบาท เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวสองบาท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลสี่ อ่าผมขออนุญาตพูดแต่เปอร์เซ็นต์นะ ผมไม่พูดเลเวลแล้วนะ มันจะยาว เลเวลสี่จาก ห้าสิบ สามสิบห้า สิบห้า เป็น หกสิบ สามสิบ สิบ เลเวลห้าจาก สามสิบห้า สี่สิบ ยี่สิบ ห้า เป็น สี่สิบ สามสิบห้า ยี่สิบห้า เลเวลหก จาก ยี่สิบ สามสิบห้า สามสิบห้า สิบ เป็น ยี่สิบห้า สามสิบห้า สิบ สามสิบ สิบ เลเวลเจ็ดจาก สิบสี่ สามสิบ สี่สิบ สิบห้า หนึ่ง เป็น สิบเก้า สามสิบ สามสิบห้า สิบห้า หนึ่ง อ๋อ นี่มันปรับอัตราให้พวกตัวถูกๆออกเยอะขึ้นนะ แล้วเดี๋ยวการ hyper roll ก็จะกลับมาครับ คุณจำคำผมมันเลยนะ hyper roll จะกลับมา การเปลี่ยนแปลงการ drop ของไอเทม ผู้เล่นจะไม่สามารถขาย unit หากการทำเช่นนั้นจะส่งให้ผลให้ไอเทมถูกลบ ก็คือว่าไอเทมที่เราวางไว้ข้างนอกครับ ที่เราวางไว้ข้างกระดานเนี่ย มันจะอยู่ได้เต็มที่สิบชิ้นนะ ก่อนหน้านี้ถ้าเราขายตัวที่มีไอเทมแล้วไอเทมข้างกระดานเรามันเต็มเนี่ย ไอเทมมันจะโดนลบนะครับ อันนี้คือเราจะขายไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดว่าไอเทมเรามันเต็มอยู่ ผู้เล่นยังไม่สามารถเปิด orb สมบัติได้หากช่องว่างไอเทมเต็ม อันนี้มันก็ลักษณะเดียวกันนะ โทษครับ ตอนนี้ทุกคนจะได้รับ orb ขนาดเล็กอย่างน้อยหนึ่งลูก ในรอบ พี วี อี สามรอบแรก ก็คือลดความเกลือ ให้ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับไอเทม Galaxy ใหม่ Treasure Trove Monster และ Minion ทุกตัวในเกมจะ drop orb หนึ่งลูก โอ้ ร่ำรวยเงินทองแน่นอน ถ้าได้นี้ Star Cluster แชมเปี้ยนระดับ หนึ่ง สอง สาม ทุกตัวใน อ่า ในวงล้อจะมี สอง ดาว พวกนี้ก็เอาเรื่อง อันนี้เป็นอัตราการเกิดของแต่ละกาแล็กซี่นะครับ Treasure Trove กับ Star Cluster อยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Negoverse Relax Nebula Medium Legends แล้วก็ Super Dense Galaxy อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Trade Sector อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ปกติแบบไม่มีอะไรใดเกิดขึ้นอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การปรับสมดุลเฉพาะจุด อัตราการทำงานของนักดาบจาก สามสิบ หกสิบ ร้อย เป็น สามสิบ ห้าสิบห้า ร้อย nerf หกนักดาบไปนิดนึง นิดเดียวเท่านั้น จำนวนการโจมตีโบนัสของ Blaster จาก สามหก เป็น สามห้า สาม ก็ ไม่รู้ฮะ อาจจะ หายไปหนึ่ง หนึ่งที โบนัสพลังชีวิตของนักสู้จาก สามร้อย เจ็ดร้อย เป็น สามร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบ ก็ถั่วๆไปนะ สี่นักสู้ สี่นักสู้นี่มันโดน nerf มากี่ทีแล้วเนี่ย ทีแรกมัน แปดร้อย ใช่ไหม เหลือ เจ็ดร้อย หรือ หกร้อยห้าสิบ ละ ลดไปเรื่อยนะ ทวยเทพอัตราฮิวจาก สิบห้า สี่สิบ หกห้า เป็น สิบห้า สามห้า หกสิบ nerf ไปนิดนึง จริงๆ ไม่ไม่น่าไม่น่าเป็นไรมาก ชีวจักรกลจากเลือด สามร้อยห้าสิบ โจมตี สามสิบห้า กับเลือด เจ็ดร้อยห้าสิบ โจมตี เจ็ดสิบห้า เป็นเลือด สามร้อยห้าสิบ โจมตี สามสิบห้า กับเลือด เจ็ดร้อย โจมตี เจ็ดสิบ พลังโจมตีและพลังเวทของ Dark Star ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า เหลือ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบห้า ก็คือ Dark Star ถ้าเล่นไม่สุดก็อ่อนลง โบนัสความเร็วโจมตีของหน่วยแทรกซึม จาก ห้าสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้ นี่มัน แพทแห่งการ nerf เหรอ หน่วยแทรกซึมจะ refresh cooldown ในการสังหารในทุกๆเลเวล ก็นี่อาจจะดีนะ แต่ก่อนมัน refresh เฉพาะ เฉพาะสี่ใช่ไหมครับ สี่แทรกซึมขึ้นไป โล่ของผู้ปกปักจาก ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบห้า เป็น ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบ ก็คือ สอง สองปกปักใช่ไหม ดีขึ้นนิดหน่อย โล่กบฏจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยยี่สิบห้า สามร้อยห้าสิบ เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยสิบ สองร้อยสามสิบ มันจะเห็นผลตอนหลังๆนะ ผมว่าที่มันแบบ stack กันเยอะๆแล้วอะ ก็หายไปเยอะอยู่นะ พลังเวทของจอมเวท จาก ยี่สิบ สี่สิบห้า แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็น ยี่สิบ สี่สิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ มันแผนของการ nerf ชัดๆ mana Star Guardian จาก สามสิบ หกสิบ เป็น สามสิบ ห้าสิบ เกราะทับหน้าจาก หกสิบ สองร้อยห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ว้าว อันนี้ผมว่า น่าจะเขย่า meta ได้พอสมควรเลยแหละ ป๊อปปี้ ลีโอน่า สองตัวเนี้ย <laughs> สองตัวที่มันออกมาก่อนเลยเนี่ย น่าจะ น่าจะเก่งขึ้นพอสมควรเลยนะ พูดถึง อาจจะไม่ต้องดันไปเล่นแบบสี่ทับหน้าเลยก็ได้นะ อาจจะแบบแค่สองทับหน้าแล้วก็ผสมอย่างอื่นก็ได้ ยานแม่จากมานา ยี่สิบ หน่วยต่อวิ เป็น สี่สิบ หน่วยต่อวิเลยเหรอ เพื่อไม่เท่าลงเลยนะ วอลคิลี่จะโจมตี critical เมื่อพลังชีวิตจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่า ก็คือจะ จะออนไลน์ช้าขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ วอลคิลี่ ปรับสมดุลทั่วไปและปรับค่าอื่นๆ อ๋อ อันนี้มันก็ซ้ำกันนี่ แชมเปี้ยนระดับหนึ่ง แชมเปี้ยนหนึ่งบาท การ stun Riposte ของฟิโอล่า จาก หนึ่งจุดห้า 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 เป็น หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า สาม วิ ฟิโอล่าสามดาว เก่งขึ้น ระยะตาบอด จาก Smoke Screen ของเกรฟจาก สี่สี่สี่ เป็น สามสี่ห้า ความเสียหายจาก Taste Their Fear ของคลาสสิก จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อย สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบห้า ห้าร้อย อ๋อ มัน มัน nerf synergy แต่มา buff พวกตัวแชมเปี้ยน ก่อนลดความเสียหายจาก Eclipse ของเลียวน่าจาก สี่สิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็น สี่สิบ แปดสิบ สองร้อย โอ้ Energy Shield ของ Malphite สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ เป็น สี่สิบ สี่สิบห้า หกสิบ ความเสียหายจาก Wild Card ของ Twisted Fate สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย เป็น สองร้อย สามร้อย ห้าร้อยห้าสิบ โอ้ อันนี้ buff ไม่ใจเลย buff ให้ ห้าสิบเอง ความเสียหายจากระเบิดของ Six สองร้อยห้าสิบ สามร้อยยี่สิบห้า ห้าร้อยห้าสิบ เป็น สามร้อย สี่ร้อย เจ็ดร้อย คือ Six เนี่ย Six มันไม่เก่งตรงที่ skill มันเป็น skill เดี่ยวนะ ผมว่านะ แต่ buff ขึ้นมาก็ดีแล้วครับ มันดูอ่อนไปหน่อย Six อะ แชมเปี้ยนสองบาท พลังชีวิตแอนนี่เพิ่มขึ้นร้อยหนึ่ง ก็ดีครับ ลูเชียนจะทำการเล็งเป้าศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดด้วย double tap หลังจากการพุ่งแล้ว หากเป้าหมายปัจจุบันของเขาตายไปก่อน อืม แปลว่าสมมุติว่าถ้าพุ่งปุ๊บ แล้วตัวที่จะยิงตายปั๊บ Thermal Trap ก็จะไปลงตัวใกล้สุดแทนนะ การ cleanse จาก Area of Perseverance ของ Sona debuff ทุกอย่าง ไม่ล้าง debuff ทุกอย่างเลยนะ ล้าง stun อย่างเดียว แต่ว่า heal เพิ่มขึ้นจากร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อย เป็นร้อยห้าสิบ สองร้อย สามร้อย ก็ถือว่า trade กันไป การเล็งเป้าหมายใน Grand Entrance ของราคา จาก unit ที่อยู่ไกลที่สุดใน สาม ช่อง เปลี่ยนเป็น unit ที่ไกลที่สุดในระยะการโจมตีบวก หนึ่ง ช่อง แปลว่าถ้าใส่ Rapid Fire ก็จะมีผลด้วย อันนี้แปลว่าสามารถเอา Rapid Fire เข้ามาคำนวณด้วยนะ การเล็งเป้าหมายใน Last Breath ของยาสุโอะจาก unit ที่มีไอเทมเยอะที่สุด เปลี่ยนเป็น unit ที่ไกลที่สุดในระยะการโจมตีบวก สอง ช่อง เหมือนกันเหมือนราคาร ใส่ปืนให้ยาสุโอะก็ทำให้ ulti ได้ไกลขึ้นเหมือนกัน อันแต่ว่าอันเนี้ยทำให้ยาโอะมันไม่โดดใส่ตัว carry แบบตัว carry ที่เป็นตัวแบกจริงๆแล้วนะ เพราะฉะนั้นยาโอจะอ่อนลงเยอะนะครับ แชมเปี้ยนสามบาท การ heal จาก Chosen One ของ Master Yi จาก แปด สิบ สิบห้า เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทุกเลเวล Master Yi สามดาวกากลง ความเสียหายจาก Flame Spitter ของ Rumble สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อย แปดร้อย เป็น สามร้อยห้าสิบ ห้าร้อย หนึ่งพัน พวก Rumble นี่ดูเก่งเหมือนกันนะเนี่ย buff ขึ้นมาเยอะเลย แชมเปี้ยนสี่บาท ความเสียหายจากจรวดของจิงส์จากร้อย ร้อยเจ็ดห้า เจ็ดร้อยห้าสิบ เป็นร้อยยี่สิบห้า สองร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ จิงนี่ผมว่ามันก็เก่งอยู่แล้วนะ จะพูดถึงว่ามันก็แบบมันก็ไม่เก่งเท่าพวกแบบจินหรือว่าเคลอะไรเงี้ยนะที่แบบมันเป็นตัวแบกสี่ของสี่บาทอ่ะ ก็อ่ะ buff buff ดีเสมอครับ แชมเปี้ยนห้าบาท mana ของ Aurelion Sol จาก สามสิบทับแปดสิบ เป็น สี่สิบทับร้อยยี่สิบ โอ้ยถึงว่าทำไมถึง buff mana ต่อวิให้นะ mana pool เพิ่มขึ้น สี่สิบ เนี่ย mana ของแก๊งแพงจาก เจ็ดห้า ร้อยเจ็ดห้า เป็น ร้อย ร้อยเจ็ดห้า นี่ buff ให้นิดหน่อย แต่แก๊งแพงตั้งแต่ nerf ไปคราวก่อนก็เบาไปเลยเบาไปเยอะเลย การอัปเกรด Faster Impact ของแก๊งแพงจาก delay หนึ่งวิ เหลือ ศูนย์จุดสาม วิเหรอ เฮ้ อันนี้ผมงง ไม่ค่อยไม่ค่อยแน่ใจนะ ความเสียหาย Abyssal Bombardment ของเซราดสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อย เหลือ สามร้อย สี่ร้อย สองพันห้าร้อย เบาลง ห้าสิบ Base damage ไม่เท่าไหร่ ความเสียหายแบบกระจายออก จาก skill ของเซราด จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ อันนี้หนัก อันนี้เจ็บอยู่ ไอเทม ระยะเวลาการแสดงผลจากโล่ของ Quicksilver Quicksilver ก็คือผ้าคลุมที่กัน ซี ซี นะครับ จาก สิบห้า วิเหลือ สิบ วิ ก็ หายไปหนึ่งในสามเลย แย่อยู่เหมือนกัน แก้ไขบั๊ก อันนี้ก็ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมาก โอเค แพทนี้ โดยรวมแล้วก็คือนี่เลย นี่ แชมเปี้ยนหนึ่งบาททั้งหมด ฟิโอล่านี่น่าจะเก่งขึ้นเยอะเลย stun สามวิ เลียวน่านี่ เพราะว่าเลียวน่าเนี่ยมันได้ ทับหน้าด้วยครับ มันได้ทับหน้าตรงนี้ด้วย สามดาวก็ถึกขึ้นเยอะ ผมว่าเดี๋ยวเราจะต้องได้เห็นการ hyper roll จะต้องมีคนคิด strategy ในการ hyper roll ออกมา แน่นอน เนี่ย เพราะว่ามันปรับอัตรา drop อย่างนี้ตรงนี้ด้วย เราจะได้เห็นตัวหนึ่งบาทสามดาวกันเยอะแยะ ผมว่านะ นอกนั้นก็ นอกนั้นก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วนะครับ ที่ Impact ก็คือที่ผมพูดไปนั่นแหละ โอเค งั้นสำหรับ Patch Rundown สิบจุดเก้า นี้ก็ ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมกันนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่อง Gai Ga Gaming กันไว้ให้ด้วย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ